เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าพี่สอนเก่ง พี่พูดไปอ่ะ องค์กรเขาก็ยิ่งขยายใหญ่ออกไปอ่ะ แล้วยิ่งขยายใหญ่ออกไปพี่ก็จะเจอคนดีๆเข้ามาอีกเยอะคนน่ารักน่ารักเข้ามาอีกเยอะแล้วเมื่อไหร่พี่จะทำใจได้ จริงป่ะงานเอ็มเบย์ยิ่งช่วยยิ่งเจอคนดีๆเข้ามาอีกเยอะเชียว นะ แล้วพี่ก็บอกแต่วันนี้พี่มีความสุขมากเลยเขาเลยงงอ่ะทำไมอ่ะ แน่เห็นไหมพี่เล่าเก่งไหมล่ะเขาอยากฟังเลยอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพี่ พี่ก็บอกว่า วันนี้มันเปลี่ยนไป เพราะว่าระบบออนไลน์เนี่ยแหละ พี่อะไม่เคยคิดเลย ว่าแอมเวย์ทำง่ายๆแบบนี้มันมีด้วยอะพี่คิดว่าชีวิตพี่จะต้องล่อนเล่ไปตามผู้คนไป เอาตัวเองไปเจอเขาตามบ้านอะไรเงี้ยแบบแค่คิดแล้วมันก็ไม่ค่อยจะไหวเท่าไหร่นะ ก็รู้สึกว่าถ้าพี่จะเป็นอย่างนั้นบ่อยๆพี่คงไม่ค่อยไหวนะมันเยอะไปกับการทุ่มชีวิตขนาดนั้นอ่ะ ถ้าตอนจนๆนะโอเคทำได้ แต่ตอนรวยขนาดนี้แล้วเนี่ยโอ้โหมันขยับตัวยากมากเลยนะที่จะต้อง อะไรขนาดนั้นอีก แต่วันนี้มันไม่ใช่ วันนี้พี่ช่วยผู้คนน่ะอย่างเงี้ยดูสิพี่สามารถที่จะเติมสิ่งดีๆ ความคิดดีๆ ออกไปให้ แม้ยังไม่เจอตัวพี่ ได้พลังบวกจากพี่อ่ะคุ้มแล้ว เพราะพี่อ่ะใครๆก็ถ้าทำโล่ให้ก็ทำโล่พี่นะ เป็นคนที่ทัศนคติบวกสุดๆวันเนี้ย พี่นะ รู้ป่ะไม่ได้เจตนามานั่งคอนโดคนเดียวอยู่เลยเนี่ยรู้ป่ะตอนนี้พี่นั่งอยู่คนเดียวเลยนะคอนโดห้องพี่ห้องใหญ่สุดอะนั่งอยู่คนเดียวเนี่ยแต่ไม่เหงาอะคุยกับตุ้มคุยกับติ๊กคุยเนี่ย downline ในห้องนี้ ทำไมรู้ไหมนี่พี่เพิ่งวางของเองนะ พี่ยังไม่เปิดตู้เย็นกินน้ำเลยนะคะพอดีพี่ก็มาเห็นไลน์ว่าเอา เขาแอบคุยกันไม่บอกพี่ แน่ downline แอบคุยกันอีกละ แน่บังเอิญพี่แอบรู้มี spy ผู้หวังดีให้เบอร์พี่มาพี่รีบเข้าเลย เห็นไหม เห็นไหมเพราะว่ายังไงขอแจมเลยเถอะ พี่อะนะ เดี๋ยวจะไม่รู้เดี๋ยวจะงงว่าแล้วพี่บอกว่าพี่ happy ตรงไหน ก็เหตุผลเพราะมันเป็นออนไลน์ทำให้เพิ่มโอกาสการช่วยผู้คน โดยที่พี่ไม่ต้องคิดว่ามันจะเหนื่อยหนักสาหัสแบบที่พี่เคยคิด มันเป็นเพิ่มโอกาสพลังงานบวกๆในตัวเราอะสามารถส่งผ่านไปให้ผู้คนได้ แล้ว เมื่อวานเนี้ยที่พี่เพิ่งกลับไปแล้วอยู่ๆวันนี้พี่ต้องมานั่งคอนโดคนเดียวเนี่ย เพราะอะไรเพราะว่าพี่กลับไปจากงานเลี้ยงแอมเวย์ 5 ทุ่มถึงบ้าน แล้วพี่ก็รู้สึกว่าพี่มีงานสะสมไว้แล้วดินพอกหางหมู พี่ก็เลยต้องรีบลง IG ที่ ตุ้มเห็นพี่น่ะ เพราะว่าพี่เสียดายพี่อุตส่าห์แต่งหน้าไว้พี่จะล้างทิ้งก็เสียดายอยู่พี่เลยตัดสินใจเอาชุดวอร์มมา แบบลง IG มันซะเลย ทำงานหน่อยใช่ไหม จะได้มีความเคลื่อนไหวสงสารคนตาม ตามยังไงไม่ยอมลงตามอีกพี่ก็เลยลงให้คนตามเขาดูเชื่อมื่นหน่อยนะ พี่ก็เลยไม่ตื่นเช้า เรานอนดึกเราก็เลยตื่นสายประมาณสัก จะ10 โมง9 โมงกว่า พออยู่ๆไอ้น้องโทรมาหนูจะเข้ากรุงเทพแล้วเอาดีแล้วเป็นไงมีข่าวดีอะไรมาเล่าอ่ะ พอดีหนูจะไปหาคนบ้านนี้แล้วพอดีเขาบอกว่ามีพ่อแม่เขามาด้วยเอาแล้วไงหนูกลัวเอาไม่อยู่ ถ้าเกิดว่าพี่ไปทันเผื่อจะกระโดดขึ้นรถไปด้วยโอ้ยดีใจมากเลยอ๋อถ้าเที่ยงได้งั้นแบบพี่ไปด้วยแล้วกัน แล้วบอกแล้วไปแล้วกลับเปล่าอ๋อไม่กลับอาจจะค้างคืนเอาเหรออ๋อพี่ก็ต้องค้างคืนด้วยสิเนี่ยแหละนี่คือเหตุผลเนี่ยพี่ต้องมานั่งคอนโดอยู่เนี่ย
อ๋อ เป็นเหตุ
พี่ตอนที่นั่งมาเนี่ย พี่คิดไงรู้ป่ะ พี่คิดว่าชีวิตของพี่เนี่ยช่างมีความสุขจริงๆเลย ทำไมรู้ป่ะตุ้ม
ยังไงคะ
พี่อ่ะมีแต่คนอยากให้พี่ไป ทุกที่ที่เขาไป มีแต่คนอยากให้พี่อยู่ที่ที่เขาจะไปอ่ะ
อืม
พี่ดูสิ ขนาดว่าถ้าพี่จะไปนั่งรถใครมีแต่คนดีใจอ่ะ พี่คิดว่าชีวิตอย่างเนี้ยเอาเงินเท่าไหร่มาซื้อ ความมีคุณค่าขนาดเนี้ย มันยากนะ แค่คิดนะ ถ้าเกิดพี่บอกว่าใครจะไปไหนแล้วพี่จะไปด้วยมีแต่คนดีใจอ่ะ ดูสิ เขาจะเย่แบบดีใจมากอ่ะแล้วพี่ก็รู้เลยว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงนะ แค่พี่บอกพี่จะไปกับใครมีแต่คนดีใจหมดอ่ะ สายงานที่กำลังคนที่เห็นธุรกิจ Amway นะ ยกเว้นคนที่ไม่เห็นธุรกิจ Amway เขาบอกอย่ามาเกะกะ <laughs> แต่คนที่เห็นธุรกิจ Amway อ่ะเขาจะเห็นคุณค่าของ ความคิดของพี่ ความคิดมีตัวตนไง ความคิดที่ออกมากับคำพูดเนี่ย เขาฟังแล้วเขารู้สึกมันมี power มันดี อย่างเงี้ย เป็นแบบนั้นจริงนะพี่ก็รู้สึกแอบคิดกับตัวเองอยู่ว่าเฮ้ยเราช่างมีคุณค่า อันนี้คิดมาตั้ง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย รู้สึกเฮ้ยทำไม พอบอกจะไปกับใครมีแต่คนดีใจอ่ะ โอ้อย่างเงี้ยรู้สึกดีมากเลย แต่มันไม่สามารถไปได้เยอะไง นะแต่มาวันนี้พอเป็นออนไลน์นะสนุกเลยแหละ ซูมเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยพี่เคยสงสัยอะว่า ทำไมเวลาคนฟังพี่แล้วทำไมต้องมารู้สึกชื่นชอบ มันมีอะไรเหรอพี่งง พี่งงว่าชื่นชอบอะไรอ่ะ ก็พูดธรรมดา อย่างเงี้ยไม่เห็นจะแปลกแต่ทำไมแต่ละคนดูซึ้งดูอินดูเปลี่ยนไปอะไรพี่ก็งงมากเลยมันเป็นอะไรกัน แต่ พี่เข้าใจแล้วล่ะ ว่ามันต่าง ในวันที่ใครสักคนที่เก่งๆแล้วพูดอะไรบางอย่างแล้วเราฟังอ่ะเรารู้สึกเรายังชอบเลย เราเลยเข้าใจว่าเราเป็นอย่างนั้นแหละ จริงนะ เรารู้สึกได้ยังอยากฟังคนที่มีความคิดดีๆฟังแล้วมันมีความสุขนะ อย่างเงี้ย วันนี้พี่มากับน้องแอมที่น้องแอมดีใจนะ เขาขับรถมา กฏฝนตกหนัก
โอ
โอ้แบบเขาบอกโอ้โหนี่เป็นครั้งแรกเลยที่เขามากับพี่แล้วฝนตกขนาดนี้
้
ตกมากๆจนแบบเขากลัวฝนเขากลัวแบบรถจะหยุดอะรถแล้วเขาจะไปเลี้ยวเติมน้ำมันไงเขาบอกเขาไม่กล้าเลี้ยวเข้าไปในปั๊มเพราะมันเป็นคลื่นแบบว่าขนาดคล้ายๆผักลอยน้ำเลยอะ เขากลัวว่าไปแล้วเดี๋ยวเครื่องดับแต่น้ำมันก็กำลังจะหมด
อ๋อ
ดูสิ แล้วพี่เลยบอกเอาไงเอาไง แล้วบอกได้อีกนิดได้อีกนิดแล้วตอนที่นั่งนั่งมาเนี่ยพี่ก็นั่งมอง วันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากหรอกพี่คิดว่ามา ดูชีวิตคนคนหนึ่งที่กำลังเริ่มต้นธุรกิจแอมเวย์ เขาก็เหมือนพี่ในอดีตเลยอ่ะ แต่เขาโชคดีกว่าพี่ในอดีตแค่นั้นเอง มีคนที่มีความรู้ธุรกิจจริงๆอ่ะ มาเป็นพี่เลี้ยงให้เขา แล้วพี่ก็บอกเขาว่าไงรู้ป่ะวันนี้ ไม่คิดอะไรหรอก คิดว่าน้องแอมก็เหมือนน้องเอด้านั่นแหละ เหมือนเด็กผู้หญิงเหมือนลูกพี่นั่นแหละพี่บอกเขาว่า พี่อ่ะเป็นคนชอบคนมุ่งมั่น คน พัฒนาตัวเอง คนคิดดี พี่รู้สึกรักและอยากสนับสนุน คนที่ไม่กลัวเหนื่อย คือเอาเป็นว่า พี่มองเห็นคน แบบเนี้ย เหมือนพี่เห็นตัวเองในอดีตอ่ะ พี่รู้สึกกันนะเหมือนพี่เห็นตัวเองในอดีต แค่ว่า ตัวเองในอดีตที่ไม่มีใครมาช่วย พี่ก็เลยคิดว่าอยากจะเป็นคนช่วยคน ที่เป็นอย่างพี่ในอดีตเขาคงจะมีความสุขมากเลยเนาะ ที่มีคนแบบ มาคอยช่วยมาให้กำลังใจมาเอ็นดูมาเป็นพี่เลี้ยง เนี่ย นั่นแหละนี่คือสิ่งที่ เพิ่งเกิดกับพี่วันเนี้ยนี่ที่เล่าให้ฟังนะ พี่ก็เลยเหมือนกับ อยู่ๆก็ได้มาระบายห้องนี้ <laughs> ระบายความในใจแล้วเขาก็บอกพี่ไงรู้ป่ะ
อืม
เขาบอกพี่ว่า เนี่ย หนูรู้สึกดีมากเลยที่ upline ยังไม่หยุดทำ MV หนูก็กลัวอยู่เหมือนกัน กลัวว่า upline จะหยุดสอน พี่ว่า
อืม
ก็ตรงๆอ่ะเคยคิดจะหยุดแล้ว เคยกำลังวางโปรแกรมแบบถอยหลังแล้วนะ เพราะว่าต้องตัดใจแล้วอย่างที่บอกว่าคนมันเยอะไงช่วยหมด แต่พอมาเจอออนไลน์ปั๊บอ้าวมันเหมือน เริ่มต้นใหม่เลยอะ แบบมันสนุกมากเลยมันมีความสุขมันได้ช่วยคนโดยที่เราไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่มันเป็น new normal จริงเลยในการช่วยคนอะ ดูสิเนี่ย พี่สามารถสื่อสารอะไร โดยที่นั่งอยู่ห้องตัวเองอะ โคตรดีอะแต่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะมารับเรื่อง ที่พี่เล่าไปได้เยอะแยะยังไงแต่ถ้าเกิดวันนี้ที่พี่เล่าออกไปอะ ฟัง แล้วแบบของเข้านะก็ถือว่าโชคดีไป แต่เราต้องเอาตัวเองออกมาจาก comfort zone ของเราอะนะ comfort zone ไม่ใช่ว่าไม่ใช่โซนสบายนะ
อืม
โซนคุ้นเคย <laughs> เราอาจจะคุ้นเคยกับความเป็นเราตรงนั้นนะ ออกมาเจอโซนใหม่เถอะ โซนที่มันเป็นแบบ safe zone อะ comfort zone ของพี่ติ๊กเนี่ยมันเป็น safe zone จริงมันปลอดภัยมากเลยอะค่ะ มันปลอดภัยทั้งเสรีภาพการเงิน เสรีภาพเวลาเสรีภาพการช่วยเหลือผู้คน เนาะที่สำคัญคือ คุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ พี่สามารถที่จะกินใช้นิวทริไลท์อะไรมากมายแบบ เหมือนกินฟรีอ่ะ มื้อหนึ่ง20 กว่าเม็ดกินเข้าไป เหมือนกินฟรีเลยไม่ได้จ่ายตังค์ โบนัส ที่เมย์ให้มายังไม่ได้เบิกมาซื้อเลย ใช่ไหมให้เยอะมากอ่ะแต่สมัยก่อนอ่ะคือต้องยอมรับนะว่างาน MV อ่ะ ถ้าคนที่เข้าถึงอ่ะ มีบุญมากเลยนะ เราคือผู้นำ คือในอดีตพี่ไม่รู้เลยนะว่าการทำ MV มันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้เชียวเหรอขนาดขึ้นเครื่องบินมาเล่าอะไรให้ฟังเลยเหรอ เนาะ เราก็คือชาวบ้านหนึ่งคนนะ เมื่อวานที่ไปที่โรงแรมหรูๆอ่ะ เป็นผู้บริหารภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกคนใหม่ เขาก็ต้องการมาเจอระดับสูงสุดประเทศไทยอ่ะ นะก็ไม่ใช่พี่คนเดียวก็คือแบบเจอมงกุฎทูตประเทศไทยอ่ะ เลี้ยงต้อนรับแล้วก็เพื่อมาแบบ เจอ เพื่อคุ้นเคยกันอย่างเงี้ย คุยเห็นว่าเนี่ย ชีวิตของพี่ไม่ต้องยุ่งกับใครแล้วก็ได้อะ จริงปะโธ่พี่แค่แต่งตัวไปขอไปเซ็นชื่อไปถ่ายรูปพี่ก็เหนื่อยแล้ว จริงไหมเอาแค่แต่งตัวไปโชว์ตัวพี่ก็เหนื่อยแล้วถ้าจะเอาจริงอะ แต่พี่ไม่ใช่แบบนั้นไง พี่ก็ยังอยู่นี้อยู่ พี่แค่ยังรู้สึกอยู่เลยว่า ตัวพี่มันน่าจะมีคุณค่ามากกว่าแบบนั้น นะคุณค่าตัวพี่อะมันไม่ใช่แค่ไปเซ็นลายเซ็นแค่ไปถ่ายรูปแค่ไปจับไมค์พูดบนเวทีหรอก คุณค่าพี่อะมันมีมากกว่านั้น มันสามารถทำให้ใครหนึ่งคนเปลี่ยนความคิดได้ พี่คิดอย่างนั้นนะ
อืม
แต่แค่ว่ามันต้องเหมือนเนี่ยเหมือนโปรไบโอติกอะ strain ที่ใช่ใช่ไหมจำนวนที่ใช่ใช่ไหมฟังยัง พี่ฟังอยู่นะ เนี่ยโปรไบโอติกไปฟังซะ นักวิทยาศาสตร์อ่ะเขาบอกว่าต้องหาแบบสายพันธุ์ที่ใช่ คนที่ใช่ปริมาณที่ใช่ ใช่ไหม เนี่ยงั้นสิ่งที่ของดีก็จริงอ่ะแต่ไม่เจอสิ่งที่ใช่มันก็ไม่ใช่นะ
ใช่
จริงปะมันเหมือนเราพูดอะไรอ่ะฟังไม่เข้าใจอย่างเงี้ย นั่นแหละพี่ก็ต้องเจอคนที่ใช่แล้วก็จะรับสิ่งนี้ได้ จะเข้าใจว่าพี่กำลัง ชาร์จพลังให้ไง โอ้นี่แทบจะร้องเพลงได้หลายเพลงเลยเนี่ยถ้าเป็นเพลงเนี่ยเพลงหนึ่งมันประมาณ3 นาทีเนาะนี่ซัดกันไปเยอะเลยเนี่ย นะโอเคสาธยายมาต้องมากมายเนาะ มาบัดนี้
มาชวน
ขอให้ท่าน ขอให้สาธุชนทุกท่าน <laughs> ตัดสินใจ ใช่ปะ มาได้แล้ว นะเพราะว่าโอกาสดีๆในชีวิตเนี่ยไปอ่านเลยปะ ไปเข้าฟังเรื่องราวใน YouTube ว่าแพลทินัมเนี่ย นะกฎเกณฑ์ก็เป็นกันยังไงก็ต้องทำยังไง ชีวิตของลูกอ่ะ ที่จะก้าวหน้ามันต้องมีคนเหนื่อยหนึ่งคน ถ้าแม่เหนื่อยลูกไม่ต้องเหนื่อย ถ้าแม่สบายลูกลำบาก ถ้าแม่ลำบากลูกสบาย การทำธุรกิจแอมเวย์เหมือนเราเริ่มปลูกต้นไม้อะ ลูกไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ พี่เป็นคนที่ เลือกที่จะให้ลูกสบาย พี่เลือกที่จะให้ลูกสบาย พี่ก็เลยไม่รู้สึกพี่ไม่รู้สึกเหนื่อยเลยนะคนอื่นจะมองว่าเหนื่อยพี่ไม่รู้สึกเหนื่อย เพราะเป้าหมายพี่รู้เลยว่า ลูกพี่สบาย นั่นแหละค่ะ พี่ไม่เคยรู้สึกว่าพี่เหนื่อย พี่มีความสุขมากเลยที่พี่ทำงานของลูกจบแล้ว ลูกพี่ไม่ต้องเริ่มต้นลูกพี่ไม่ต้องดิ้นรนลูกพี่เย็นๆตีเทนนิส แล้วพี่ก็ไปตีเทนนิสกับเขา เขาบอกว่าเขาไม่คิดเลยว่าคุณแม่ จะตีเทนนิส เป็นกับเขาด้วย พี่บอกพี่ก็ไม่รู้กัน วันที่พี่ไปเรียนวอลสตรีทก็ถามกีฬาที่พี่ชอบคืออะไรบอกไม่มี มีที่ไหนกีฬา <laughs> ที่ได้ทำเอ็มเอสำเร็จแล้วลูกอยู่ในกำมือเราอยู่แล้ว อยู่ในกำมือแปลว่าอะไร ซื้อเวลามาแล้วเขาไม่ต้องไปเป็นลูกจ้างใคร
อ้าวพี่ติ๊กกลับมา พี่ติ๊กกลับมาสุดยอดจริงๆเลยอ่ะ โอ้สุดยอดจริงๆอ่ะ upline ขอบคุณมาก
โหลดอีกแล้วอ่ะ
กำลังคุยกัน
<laughs> เลยเอ๊ะเอายังไงดี
เดี๋ยวเราแบบ มาช่วยกันทำให้น้องรันน่ะเขาจะได้แบบ เป็นได้ใช้ชีวิตอย่างที่เขาชอบถ้าเขาชอบที่จะแบบเป็นนักเขียนเป็นจิตรกรรมคือเห็นเขานั่งทำเขามีความสุขอ่ะ เขาจะได้ไม่ต้อง ทำงานหาเงินเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ย
ดูพี่แล้วก๊อปปี้พี่ติ๊กสิทำทุกอย่างนี่ไปอ่านหนังสือ FCA สอนลูกให้รวย FCA สอนลูกให้รวย ไปอ่านเล่มเนี้ย จะรู้เลยโอ้โหแบบพี่นะ
เล่มนี้
ตั้งใจทำเล่มเนี้ยพี่ว่าคนมีลูก น่าอ่านนะเล่มเนี้ย อันนี้พี่จริงๆเล่มเนี้ยนะเจตนาเขียนให้ใครอ่านรู้ไหมเขียนให้คนท้องกับคนมีลูกเล็กๆนี่แหละวัตถุประสงค์เลยนะ เล่มเนี้ยคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้ แล้วก็จะมีแรงบันดาลใจ เหมือนกับเป็นหนังสือที่เล่าเรื่องความคิดของพี่ในช่วงนั้นนะ ความคิดช่วงนี้มันก็ผ่านไปมันก็อีกช่วงหนึ่งแล้วไงแต่ช่วงนั้นคิดแบบนั้นสะท้อนโดยลูกเขียน